คิดว่าหยีเป็นแน่นอนเลยเพราะแบบสองคลิปที่เราหยีก็เป็น
เนาะ
แล้วมันเกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยว
มันเกิดพร้อมกันตรงนี้เลยวะ
ไม่แมปนี้ไง
มันแล้วแต่ map
สีกับสีม่วงโอ้ยสีน้ำเงินนี่เฉย
ก็มีคนบอกอยู่นะว่าสีน้ำเงินเป็น เฮ้ยมาดูฉันทำ quest หน่อยสิ
เฮ้ยสีส้มตามไม่ใช่ว่ะเฮ้ยสีส้มเป็นแน่นอนเลยอ่ะเธออยู่ไหนกันอ่ะหยีอยู่ไหนหยีอยู่ไหน
อันนี้ใครวะสี อยู่ตรงห้องสแกน
ๆไอชินทีเป็น impostor
เหรอ
เออจริงเหรอ
เฮ้ยสีแดงๆตรงหน้าจอ
ใช่
สีแดงๆตรงหน้า
สีเป็น impostor
อุ้ย
โหมันก็กด
เร็วเกิน
ใครกดวะพูดไวอ่ะ
ใครตายใครตายไม่มีใครตายไม่มีใครตาย
อ้าวทำไมมีแค่สี แดงแดง
ไม่มีใครตายแล้วมึงรู้ได้ยังไงมึงหรือเปล่า
ไม่ก็ตอนแรกมันเขียนคำว่า no date ไง
ไม่ใช่กูหมายถึงว่ามันอะคนกดอะมันหรือเปล่า
สีแดงเหรอ ทำไมสีแดงมันไม่พูดอะไรเลยอ่ะมันกดโหวตแล้วอ่ะ
อืมนั่นแหละมันแหละมันแหละ
เนาะ คิดว่าหยีเป็นแน่นอนเลยเพราะแบบสองคลิปที่เราหยีก็เป็น
เนาะ
แล้วมันเกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยว
มีคนออกเกมแล้ว
เราออกเกมไหมเริ่มใหม่ไหม
โอ้ฉันอุตส่าห์ได้เป็น impostor
เฮ้ย
เพราะว่าอยู่ทำไมปิดเสียงคนแรกฉันออกแล้ว
ฉันไม่ได้เปิดด้วยซ้ำ
ใครได้เป็นใครได้เป็นต้องปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน
แล้วคือเราจะอัดคลิปแบบมีเสียงเกมเพื่ออะไรถ้าเราปิดเสียงอะ
ทำไมมันเกิดพร้อมกันตรงนี้เลยวะ
เฮ้ยคือ
ไม่แมปนี้ไง
มันแล้วแต่ map อ๋อ
เอาเข้าไปยังไงวะ
หยีก็ตาย
ซีจะไม่ spoil ว่าใครเป็นคนทำ
ไอ้เหี้ยแน่นอน
แล้วเขาเอาสีเขียวอ่อนออกแล้วเหรอ
มีสีอ่อนมี
มันไม่เห็นวะ
ไม่มี
ม
เขาเอาออีกแล้วเหรอ
อย่าเถียงมี
เมื่อก่อนมีอยู่นะ
มีตอนนี้ก็มี
มันไม่มีเหรอ
ไม่มีใครใช้ไง
เออ
มือว่าแบบ15ตัว15สีซะอีก
มีคนออกหนึ่งโดนฆ่าสอง
ไว้ไว้ไว้มีแต่คนหัวสีส้ม
สีม่วงด้วยเธอสีอะไรนะฉันลืมละ
โอ้ยอะไรนี่มันทำไงอ่ะ
เอา
เอ้า
อีสีแดงอีกแล้วยะ
สีแดงแน่เลย
ทำไมทุกตาก็มีแต่สีแดงวะแดงชอบกดอ่ะ
กูว่ามึงอ่ะสีแดงมึงอ่ะ
ใครออกเกมอีกแล้ว
ตัวพิรุธว่ะ
ชัวร์สีแดงแน่นอน
ใครโหวตกูนี่แสดงว่าผิดแล้ว
เขาบอกว่าอาจจะเป็นสีน้ำเงินไม่ก็สีน้ำตาล
ทำไมจอยยังเห็นออกเลยโอ้ทุกคน
โอ
โอ
โหวตโอ้้
้
สีส้มอย่างเยอะ
ใครออกเกม
ยอด
สีดำก็ออก
เป็นนะวะ
ตกเลยจ้าตกลาวาเลยจ้
เป็น
เป็นอยู่
า
สีส้มเป็น
ฉันบอกแล้ว
มีพิรุธไงฉันมีพิรุธ
เหลืออีกสองคน
ไม่ทำได้ quest เนี่ยฉันไปทำ quest อื่นดีกว่าแม่งโคตรเปลืองเวลา
โคตรยากเลยแม่งทำไงไม่รู้
เป็น quest ที่เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่
เฮ้ยไม่อยากอยู่กับสีน้ำเงิน
ตรงไหนมีห้องวงจรปิดวะฉันจะไปดูทุกที่ฉันจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กูอยู่กับสีม่วงโอ้ยสีน้ำเงินยืนเฉยๆ
ก็มีคนบอกอยู่นะว่าสีน้ำเงินเป็น
ทำยังไงวะลูกดาว กูต้องดูดาวยังไง
จะรีบทำ quest แล้วก็
เฮ้ยสีฟ้าเป็น
เอ้าแล้วฉันจะไปเฉลยทำไมอะ
เออ กูว่าสีน้ำเงินเป็นเพราะเมื่อกี้กูเห็นสีน้ำเงิน มันเฉยๆแล้วก็สีน้ำเงินที่แรกมันอยู่กับกู เธอ
เอ้าสีน้ำเงินไม่ได้เป็นหรือว่าเป็นวะ
ไม่ได้เป็น
ไม่รู้
อาจจะเป็นก็ได้แบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะ
เออ
พูดก็ไม่ชัดด้วยอีกอะ
เป็นไปได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ะ
เอาละ ไปกดเลยใครก็ได้กดอะแล้วก็ไปกด
กดไม่ได้12 วิ
ต้องรอไง cooldown 15 วิอยู่
กูอยู่กับสีดำนะ
สีดำกดแล้ว
โอ้ย กดอีกแล้วครับ
ไม่เน้นทำ quest คนเน้นจับผิด
เออ
ห้องนี้มันจะผิด
ทำไมกูไม่เคยได้เป็นเลยวะ
โอ้ตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นอีกเลย
ทำไมกูไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
เขาบอกว่าสีฟ้าเป็นกูโหวตเลย สีฟ้าชื่อเหมือนสีเหลืองแต่ที่แล้วอ่ะอีจะบอกสีฟ้า
เราไปเล่นกับคิงดีกว่า
เออเจอแต่อะไรก็ไม่รู้บ๊ายบาย
<laughs> หักเหลี่ยมเกิน ตายคนแรกเลย เฮ้ยมันเป็นอยู่เนอะมันเป็นด้วยนะ
โอ้มันเป็นด้วยนะ
ฉันโหวตสีฟ้า
อ้าวหมดแล้วไม่ใช่หรอ
หมดแล้ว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 นี่
เฮียนี่ทำยังไงวะ
บางทีมันบั๊กก็ได้มั้งเกมอะทำ quest ทีเดียวนี่มาทั้งแบบ มาทั้งยานอะ
มาทั้งหมู่บ้านเออ
เธอมาดูฉันทำ quest หน่อยสิ
เฮ้ยสีส้มตามไม่ใช่ว่ะเฮ้ยสีส้มเป็นแน่นอนเลยอ่ะเธออยู่ไหนกันอ่ะอีอยู่ไหนอีอยู่ไหน
อันนี้ใครวะสี อยู่ตรงห้องสแกน มาดูฉันสแกนสิเธอ
เอา
เฮ้ยสีชมพูแน่ๆ
อะไรสีชมพูคือฉัน
เมื่อกี้ใครตาย
ที่เป็น
เมื่อกี้ใครตาย
ฉันไม่ได้เป็น
สีน้ำเงิน
มันบอกว่าสีแดงเป็น
อีเป็นหรือเปล่าวะ เดี๋ยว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 
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งไปเลย
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งไปเลย
ชนะแน่เลยชนะแน่เลย
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
แหมที่ว่าอีเป็น เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมฉันไม่ได้เป็น
ความเดามั่ว
เฮ้ย
ฉันบอกแล้วฉันไม่ได้เป็น
ความเดามั่ว
เออเออเออ
เปลี่ยนด่านไหม
เออเปลี่ยนด่านเถอะเธอด่านนี้แม่งเล่นไม่สนุกเลยอ่ะไอชิงยีเป็น impostor
เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เฮ้ยสีแดงๆตรงหน้าจอ
ใช่
สีแดงๆตรงหน้า
ยีเป็น impostor เนี่ยเนี่ยมันมีสีแดงๆโผล่มาโดนหน้ายีอ่ะ
อันนี้สีแดงออกทุกคน
ทุกคนมีสีแดงหมดเลยนะอันเนี้ย
อันนี้สีแดงออกทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยีเป็น impostor เธอ
ทำไมพวกเธอต้องสงสัยฉันด้วย
ยีเป็น มีคนเชื่อฉัน
น่าเกลียดมากอ่ะ
บายบายไป
แต่ถ้าไอ้หยีไม่ได้เป็นก็จะเป็นไอ้หยี
เพื่อนฉันออกอ่ะ ตายละ
วายเป็นจริงเรื่องบอกแล้วเห็นสีแดง
เออยี่เห็นสีแดงบนหน้ายีอะเมื่อกี้